สวัสดีค่ะชาวราศีตุลนะคะ คลิปนี้คือคลิปความรักพวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ขออภัยที่คลิปมาล่าช้านะก็ไปเที่ยวมาด้วยเหมือนกัน แล้วก็ป่วยกลับมาเหมือนกันนะคะ ในช่วงวันหยุดเนาะโอเคค่ะ ชาวราศีตุลสามารถใช้ช่วงที่เกิดกันในใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วว่าเกิดวันที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทยลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยเนาะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะแนบลิงก์เอาไว้ให้แล้วลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะใครที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปอ่ะจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน ถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนยังไม่ได้เปิดไพ่เดี๋ยวเราจะเปิดไปพร้อมกันเลยเนาะว่าความรักพวกคุณในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นยังไงบ้าง ชาวราศีตุลได้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่หนึ่งถ้วย บางท่านมีเกณฑ์ว่าจะมีรักใหม่เข้ามานะคะ หรือบางท่านอาจจะถึงช่วงเวลาที่เราต้องมองหารักใหม่เข้าให้แล้วก็ได้เนาะใครสักคนที่จะเข้ามาทำให้ใจของเราฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือไม่บางท่านในช่วงนี้อาจจะรู้สึกใจฟูกับใครสักคนหนึ่งอยู่ก็ได้นะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุล ชาวราศีตุลลัคนาตุลความรักเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดาวประจำตัวของคุณเดินถอยหลังนะคะ ใครที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลก็อาจจะเจอศึกหนักเหมือนกัน เพราะว่าพอดาวเดินถอยหลังแล้ว บางทีอาจจะทำให้เรารู้สึกเหมือนพลังงานของเรามันอ่อนแอลง หรือว่าสุขภาพของเรามันอ่อนแอลงอะไรอย่างเงี้ย เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ใครที่มีราศีตุลดาวศุกร์ดาวจันทร์ตุลก็ต้องระวังด้วยเช่นกันเนาะ ในช่วงที่ดาวเดินถอยหลังยังไม่อยากให้ตัดสินใจอะไรมากมายนักนะคะ รอดาวเดินหน้าก่อนก็เดือนหน้านี้เองนะคะ ก็หลังจากสี่กันยาก็จะเดินหน้าแล้ว ก็จะทำให้พลังงานหลายๆอย่างมันดีขึ้นเนาะแปดไม้เท้าค่ะบางท่านในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้ติดต่อสื่อสารขยับเขยื้อนความสัมพันธ์นะคะ ถ้าอยู่ห่างไกลอาจจะเป็นการส่งข้อความคุยกันสื่อสารออนไลน์ หรือบางท่านอาจจะเป็นการเจอกันโดยบังเอิญก็ได้ มีไพ่แปดไม้เท้าเข้ามาไพ่ใต้สำรับแห่งแมน เหมือนมีการติดต่อสื่อสารเกิดขึ้น เหมือนมีการขยับเขยื้อนเกิดขึ้นจากที่นิ่งมานานจากที่เงียบมานาน แต่ว่า มันก็ยังดูเหมือนไม่ค่อยขยับไปไหนหรือเปล่าเอ่ย ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะคุณเหมือนแบบคุณตั้งแง่ไว้แล้วอะมันเป็นไพ่แฮงแมนอะเหมือนคุณรู้ทุกอย่างเข้าใจทุกอย่าง เออ แล้วคุณก็รู้สึกว่า เออ มันก็มันแค่นี้แหละอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องดีๆเข้ามาแต่ถ้าคุณไม่เปิดใจบางทีพลังงานก็จะเข้าหาคุณไม่ได้ต้องใจเย็นๆนะคะ ชาวราศีตุล มีพลังงานอะไรเข้ามาก็ลองเปิดรับก่อนนะ อย่าเพิ่งแบบปิดกั้นซะทีเดียวนะคะ ยังไม่ต้องรีบร้อนด่วนตัดสินใจก็รอดูไปก่อนนะคะ อย่างที่บอกแหละว่ารอดาวเดินหน้าก่อนก็ได้แล้วค่อยตัดสินใจ ตอนนี้ถ้ามีอะไรเข้ามาก็ก็ลองดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็นแปดไม้เท้าเอ่ย มีไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามา มันอาจจะยังไม่ได้แบบมั่นคงเสถียรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันก็ดีกว่าไม่มีอะไรเข้ามาเลยเนาะ อืม The Empress โอ้ ในช่วงที่ผ่านมาหวานมองว่าภาพของคุณดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไงกับตัวเองก็แล้วแต่ แต่หวานมองว่าคุณมีภาพที่ดีมากๆเลยในสายตาของคนอื่น หรืออาจจะเป็นการที่คุณปลุกความมั่นใจตัวเองมากขึ้นก็ได้เนาะ เป็นไพ่ The Empress เหมือนคนที่แบบเราอ่อนโยนมากขึ้น เราใจดีมากขึ้น เราใจเย็นมากขึ้น หรือว่าเราดูมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ มีไพ่เจ็ดดาบเข้ามาด้วย เหมือนคุณมีความละล้าละลังนั่นแหละที่บอก เหมือนมีสิ่งดีๆเข้ามา แต่คุณรู้สึกเหมือนมันมันก็งั้นๆแหละ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป มันไม่ได้ดีจริงอะไรอย่างเงี้ย บางท่านอาจจะมีใครสักคนนึงติดต่อมาหาคุณ แต่คุณก็ก็ไม่ได้เชื่อมั่นว่ามันจะดีพอขนาดนั้นเลยเงี้ย เป็นไพ่เจ็ดดาบเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความละล้าละลังลับๆล่อๆ ใจนึงก็อยากสู้ต่อ แต่อีกใจนึงก็ไม่อยากไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอให้ตัดใจจริงๆก็ก็ปล่อยวางไม่ได้เนาะ อัศวินถือไม้เท้า มีคนกำลังจะบุกเข้ามาหาคุณนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล การบุกมาในที่นี้คาดหวังอะไรได้ไหม เป็นไพ่อัศวิน มาไว แล้วก็อาจจะไปไวด้วยนะคะ เอ่อ อาจจะมาด้วยอารมณ์ก็ได้ มาด้วยแรงปรารถนาก็ได้นะคะ เหมือนคนที่อยู่นิ่งๆไม่ได้นะคะ แล้วต้องหาอะไรทำ แฮงแมน อีหลอบเดิมหรือเปล่า Magician นะคะ มันมีสถานการณ์ที่ยากลำบากเกิดขึ้นแล้วคุณต้องพยายามประคับประคองให้ดี หรือพยายามใช้กลยุทธ์ในการแก้ไขเนาะ ขอนึกไหมอัศวินถือไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้ามาทำไมเอ่ย บางท่านอาจจะมีคนเดินทางมาหานะคะ หรืออาจจะเป็นการติดต่อก็ได้ สามดาบ เหมือนมันมีปัญหาบางอย่างที่ค้างคาในจิตใจ พอขึ้นสามดาบ บางท่านอาจจะเป็นคนที่เอาปัญหามาให้นะ มาบ่นบ่นบ่นมาดุมากล่าวหามาต่อว่ามาตัดพ้ออะไรอย่างเงี้ยถึงสิ่งที่ค้างค้างในจิตใจ เออ เพราะว่าเหมือนมันเป็นสามดาบมาสิ่งที่มันติดที่มันค้างคาแล้วฉันทำอะไรไม่ได้ ฉันต้องหาทางระบายอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอหนึ่งใบให้แปดไม้เท้าหน่อยแปดไม้เท้าคืออะไรเอ่ยหกเหรียญนะคะ ทำอะไรไม่ได้เนาะ นอกจาก อ่ะ อยากทำอะไรทำไป เดี๋ยวขอหนึ่งใบให้ อัศวินถือไม้เท้ามีเจตนายังไงคะ สองไม้เท้า อืม โอเค คือหวานมีความรู้สึกว่าชาวราศีตุลในช่วงเดือนนี้นะคะ บางท่านมีเกณฑ์ว่าจะมีใครสักคนหนึ่งเขาบุกมา ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำหรือสัญญาณอะไรสักอย่างที่ส่งมาหาคุณเนาะ คือการส่งมามันอาจจะไม่ได้แบบดี ดีอะไรมากนักนะคะ เพราะว่าเขาเหมือนมีสิ่งที่มันติดอยู่ในใจแล้วเขาก็เลยมา เหมือนเขาอยู่ไม่ได้แล้ว เขาก็เลยต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่คุณจะรับมือกับเขาได้คือคุณก็คงจะต้องใจเย็นๆกับเขาอะนะคะ บางท่านเหมือนมีความสับสน แล้วเราเองก็รู้สึกเหมือนเรามีกำแพงกับเขาอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย คืออย่าเพิ่งไปรีบร้อนด่วนตัดสินใจ ค่อยๆรับฟังกันก่อนดีกว่าเนาะ ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันนะคะอ่ะดูเขาก่อนว่าเขาเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ ไพ่ใต้สำรับของเขาเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ ช่วงนี้น่าจะเหมือนคนที่มีความเอาแต่ใจมากๆอยู่เหมือนกัน ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะว่าเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ ชาวราศีตุลบางท่านอาจจะรู้สึกเหม็นขี้หน้าแล้วนะคะ ไม่อยากคุยแล้วไม่อยากมายุ่งกับฉันอีกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเอาเข้าจริงเราก็ยังมีเยื่อใยเนาะยังตัดเขาไม่ได้ เออ มันก็เลยทำให้เราอาจจะมีความละล้าละลังอยู่ในนั้นนะคะ High Priestess ค่ะ เหมือนโทษเหมือนคนที่กำลังพยายามใช้เซนส์ของตัวเองในการอ่านสถานการณ์อยู่ในตอนนี้นะ อืม อาจจะเป็นการเก็บข้อมูลก็ได้ ยังไม่เชื่ออะไรอยู่ในนั้นเนาะ บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆ ความสัมพันธ์แบบไม่ได้เปิดเผยออกหน้าออกตาเป็นที่ปรึกษาแต่ยังไม่ได้ถูกฉายแสงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมันขึ้นมาเป็นไพ่พลังงานหลักของเขาเหมือนมองว่าเขาในตอนนี้เหมือนคนที่อยู่ในมุมมืด แล้วซุ่มเก็บข้อมูลอะไรสักอย่างหนึ่ง เตรียมความพร้อมอยู่นะคะ เป็นไพ่ The Star บางท่านอาจจะคุยชาวราศีกุมลัคนากุม ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบ ทำไมเป็น High Priestess เอ่ย อาจจะมีการเปิดไพ่ก็เป็นได้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งของคุณไพ่ขึ้น High Priestess Queen ถือไม้เท้า ในช่วงที่ผ่านมาไม่รู้ว่าเขาของขึ้นหรือเปล่านะ ดูดุเดือดมากๆเลย หรือในขณะเดียวกันพยายามปลุกความมั่นใจตัวเองขึ้นมานะคะ ว่าฉันก็มีดีมากเหมือนกันยังไงฉันก็ไม่แคร์หรอกอะไรอย่างเงี้ย Hangman นะคะ มันมีสิ่งที่ค้างคาอยู่ในสมองของเขาในความรู้สึกนึกคิดของเขา อย่างที่ผมบอกนะคะไพ่ Hangman เหมือนคนที่รู้ทุกอย่างเข้าใจทุกอย่าง แต่อาจจะยังไม่ได้ลงมาจัดการหรือแก้ไขปัญหาใดๆ ปล่อยสถานการณ์ที่มันค้างคาอยู่แบบนั้น คืออย่างที่ผมบอกนะคะว่าไพ่ Hangman ไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่รู้ทุกอย่างเข้าใจทุกอย่าง แต่ว่าก็อาจจะยังไม่ได้ลงมาจัดการหรือแก้ไขปัญหาใดๆและปล่อยสถานการณ์มันค้างคาอยู่แบบนั้น คือให้มันค้างคาอยู่แบบนั้นโดยที่ ก็ไม่ได้รู้สึกสบายใจมากนักนะคะ The Tower ค่ะ แล้วก็สองถ้วยนะคะ อืม ไพ่ตะสอบขึ้น The Star อีกแล้ว ขอนึกไหม The Tower หน่อย The Tower คืออะไรเอ่ย The Empress นะคะ โอเค หวานว่านะ ในฝั่งของเขาตอนนี้เหมือนคนที่ รู้แหละว่าตัวเองต้องการอะไร แต่ว่าตอนนี้ไม่ไม่รู้เลยว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงนึกออกไหมคือรู้ใจตัวเองแต่ไม่รู้สถานการณ์ที่เป็นนะคะ อืม ขอนึงไปให้ High Priestess หน่อย High Priestess คืออะไรเอ่ย คือรู้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่แหละแต่อาจจะรู้ในตอนที่สายไปแล้วเพราะว่าทุกอย่างมันอาจจะพังทลายถล่มกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็เลยเหมือนอยากพูดอยากคุยแต่ก็ ทำอะไรไม่ได้ Chariot นะคะบางท่านอาจจะคุยชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะขอนึกไม้ Hanged Man หน่อย สามไม้เท้ายังรอคอยอยู่เลยน่ะ ถึงแม้ว่าจะมีความสับสนอยู่ในนั้นนะคะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอัศวินถือไม้เท้าที่จะบุกเข้ามาหาคุณไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำหรือสัญญาณน่ะเป็นเขาคนนี้หรือเปล่าเพราะไพ่ฝั่งเขาก็เหมือนมันยังไม่ได้บุกอะไรมากมาย อืมแต่ว่าหลายท่านมีเกณฑ์ว่าจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตนะคะอาจจะเป็นคนนี้หรืออาจจะเป็นคนอื่นก็ได้เนาะคือคนอื่นเนี้ยอาจจะเป็นคนที่ไปเจ็บจากที่อื่นมาแล้วก็ นึกถึงคุณอยากมาคุยกับคุณอยากจะเข้าหาคุณอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆมันเป็นไพ่สามดาบคนที่จะเข้าหาคุณในตอนนี้เหมือนคนที่มีปัญหาชีวิตมาก่อนถ้าไม่ได้มีปัญหากับคุณก็อาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวของเขาก็ได้เนาะโอเค สับสนไหมงงไม่งงเนาะเออเพราะจริงๆจากไพ่อะอีกฝั่งหนึ่งคุณคนที่คุณคิดถึงอยู่อะเหมือนไม่ได้เห็นถึงพลังงานอะไรที่จะขยับเขยื้อนมากนักนะคะเออเพราะฉะนั้นถ้าคนที่จะเข้าหาคุณในช่วงนี้เป็น เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่คนคนนี้เป็นคนอื่นอะ เป็นคนที่คุณไม่ได้มี something อะไรกับเขามากมายอะ ไม่ว่าจะคนใหม่หรือคนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตก็แล้วแต่เช็คดูให้ดีแล้วกันว่าเขาเพิ่งผ่านสงครามมาหรือเปล่าเพิ่งอกหักมาหรือเปล่าเนาะเออการเข้าหาของเขาอาจจะต้องการที่พึ่งสักที่หนึ่งอะนะคะเลยอยากจะเข้ามาพูดเข้ามาคุยกับคุณคุณอาจจะมีความหนักอกหนักใจอยู่บ้างนะในช่วงเดือนนี้แต่ว่า มันก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวขนาดนั้นถ้าจากหน้าไพ่ที่เห็นเนาะแต่ว่าถ้าคนคนนี้เป็นคนที่เคยมี something กับคุณ บางทีเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ค้างคาในจิตใจแล้วเขาก็อยากที่จะมาระบายกับคุณก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันก่อนดีกว่าว่าเขาในตอนนี้รู้สึกไงกับคุณนะกับคนที่คุณเปิดไพ่มาในตอนนี้เนาะ เพราะว่าจริงๆเหมือนมองว่าบางทีพลังงานที่จะเข้ามาอาจจะไม่ใช่พลังงานที่คุณรอคอยอยู่ก็ได้ แต่ว่าคุณก็อาจจะ แบ่งรับแบ่งสู้นะคะจริงเป็นไพ่หกเหรียญชาวราศีตุลในช่วงนี้ก็จะเหมือนมีจิตใจอบอ้อมอารีนะเออช่วยได้ก็ช่วยกันไปอะนะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ มีไพ่หนึ่งไม้เท้าเข้ามาบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเป็นไพ่ที่บอกบอกถึงการเริ่มต้นน่ะแต่ว่าการเริ่มต้นนี้ช่างเปราะบางเหลือเกินนะคะอยากจะเจริญเติบโตไปด้วยกันถึงแม้ว่าในตอนนี้มันจะไม่ค่อยเห็นอนาคตเท่าไหร่เนาะ Temperance ค่ะหลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันนะบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีธนูและลัคนาธนูนะคะสองดาบด้วยเหมือนมีความสับสนอยู่ในนั้น Justice นะคะไพ่ประจำตัวของคุณ หวานมองว่าเขาน่าจะมีความสับสนในความเป็นคุณอยู่นะคะ ความสองจิตสองใจของเขา ที่เขาในตอนนี้กำลังตัดสินอยู่นะคะว่ามันควรจะต้องยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ มีไพ่คิงถือไม้เท้าเข้ามาด้วย เขาเฝ้าคอยสังเกตการคุณอยู่นะคะ คือคุณยังเป็นคนที่เขายังไม่ได้อยากจะปล่อยออกจากความรู้สึกของเขาหรอก แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไป แต่ในขณะเดียวกันเหมือนเขามีความสับสนมีความย้อนแย้งอยู่นะคะ มันเหมือน เขาพยายามจะใช้สมองกับความรู้สึกในการต่อสู้กันอยู่ในตอนนี้เนาะ เดี๋ยวดูซิว่าเขาสับสนอะไรในความเป็นคุณอยู่นะคะ เขาสับสนอะไรเอ่ย The Star The Moon นะคะ Magician สับสน สับสนในเส้นทางระหว่างคุณกับเขานะคะ มันมีความคลุมเครือบรรยากาศขุ่นมัวบางอย่าง ความยากลำบากของความสัมพันธ์ เขาค่อนข้างที่จะคิดเยอะแล้วก็คิดหนักมากๆเหมือนกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขา บางท่านที่เคยมีประเด็นต่อกันมาหวานมองว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับเขาอยู่เหมือนกันในช่วงเวลานี้เนาะอืมเดี๋ยวมาดูซิว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณบ้างนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล เขาน่าจะมีบางช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่าเขาอ่านคุณไม่ออกนะคะ เขาไม่รู้เลยว่าในตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่ คุณรู้สึกยังไง คุณต้องการอะไร ยังอยากไปต่อกันอยู่ไหม เขาหวังว่าคุณจะยังรอเขาอยู่นะคะ ชาวราศีตุล ช่วงเวลาที่พักเบรกกันไปหรือไม่ได้คุยกันเลย หรือห่างๆกันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังคาดหวังว่าคุณจะยังรอเขาอยู่นะคะ หรือว่าในช่วงเวลาที่เขายังไม่พร้อมทำอะไรเลยนะ อืม เขามีความปรารถนากับคุณมากๆเลยเหมือนกันนะคะ แต่ในบางครั้งเขาก็สงสัยเหมือนกันแหละว่าคุณแคร์เขาบ้างไหม คุณอาจจะมีพฤติกรรมหรือท่าทีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจว่าคุณแคร์เขาบ้างหรือเปล่าเนาะ เขาบอกว่าเขาเสียใจนะคะ คุณคือสิ่งที่สำคัญสำหรับเขามากๆเลยแหละ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณทำเหมือนคุณไม่ได้แคร์เขาหรือไม่ได้เห็นความสำคัญของเขา มันก็คงทำให้เขารู้สึกแย่มากๆเหมือนกันเนาะชาวราศีตุล อืม น่าจะมีการใช้คำพูดที่ทำให้รู้สึกเจ็บแสบด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่มีความพิเศษสำหรับเขามากๆเลย เพราะฉะนั้นทุกคำพูดของคุณทุกการกระทำของคุณมันส่งผลกับความรู้สึกของเขาเนาะ อืม เขาถามอีกแล้วนะคะว่าคุณแคร์เขาบ้างไหม เคยแคร์เขาบ้างหรือเปล่า คือบางท่านที่เคยหอมหวานกันมาแล้วอยู่ดีๆคุณก็ชักปลั๊กแล้วคุณก็นิ่งไปเลยช็อต feel ไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ บางทีการเปลี่ยนแปลงของคุณอาจจะทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจในความเป็นคุณเนาะว่าคุณยังสนใจเขาอยู่ไหมยังแคร์เขาบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วก็นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกเจ็บมากๆเลยเนาะ อืม จริงๆเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะคะ แล้วเขาก็อยากจะเป็นคนที่ดีพอสำหรับคุณด้วย อยากจะปกป้องดูแล แล้วก็เป็นคนที่คุณสามารถที่จะพึ่งพาได้ แต่ถ้ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเขาขนาดนั้น มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกเสียใจมากๆเหมือนกันนะคะ อืม เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะทำอะไรเขาอยากจะให้คุณคิดก่อนนะ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำมามันส่งผลกับความรู้สึกของเขามากๆเลยเหมือนกันนะคะ ชาวราศีตุลเนาะ อืม อ่ะ ดูแนวโน้มแล้วกันค่ะว่าจะเป็นยังไงเอ่ย สองดาบนะคะ มาแล้วมาอีก เอ่อ เหมือนจะมีความสับสนนะคะ แล้วก็สิ่งที่อยู่ในใจก็ต้องระวังนิดนึง เป็นไพ่คิงถือถ้วย มันมีความรู้สึกอยู่ค่ะ แต่ว่าเลือกที่จะทำเป็นไม่สนใจ เราไปโฟกัสสิ่งอื่น สนใจสิ่งอื่น ปล่อยปัญหาให้มันโดดเด่นอยู่แบบนั้น โดยที่ไม่พยายามที่จะแก้ไขมันนะคะ อัศวินถือดาบด้วย ควีนถือเหรียญนะ บางทีอาจจะพยายามซ่อนความอ่อนไหวของตัวเอง แล้วก็แสดงความก้าวร้าวออกมานะคะ ซึ่งพูดตามตรงเลยว่าก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไร อืม บางทีการพยายามเป็นใครก็ไม่รู้ว่าแบบแสดงจุดแข็งของฉันออกมาเพื่อที่จะแบบ ข่มขวัญคู่ต่อสู้อะไรเงี้ย บางทีอาจจะทำให้สถานการณ์มันแย่ลงไปกว่าเดิมก็ได้เนาะ อืม เป็นไพ่ควีนถือเหรียญมันมีอะไรในใจนะคะ แต่ว่า ไม่พยายามพูดสิ่งที่ตัวเองรู้สึกออกมา เพราะรู้สึกว่าพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ ก็เลยแสดงด้านที่แข็งกร้าวของตัวเองออกมาอะไรอย่างเงี้ย Strength นะคะ หลายท่านยังเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันอยู่นะคะ ก็ยังตัดกันไม่ขาดหรอก แต่ว่าสถานการณ์ในช่วงนี้ก็อาจจะค่อนข้างเหนื่อยเนาะ มันอาจจะเหนื่อยทั้งใจเหนื่อยทั้งกายนะคะ บางท่านถ้าอยู่ไกลระยะทางก็อาจจะมีผลกับความสัมพันธ์เหมือนกัน ความแตกต่างระหว่างคุณกับเขามันก็อาจจะส่งผลนะ บางท่านอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของสัญชาติ ศาสนา วัฒนธรรม อารมณ์ อายุภาษา หรืออาจจะเป็นคนที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความผูกพันอยู่แหละ หลายท่านอาจจะคบกันมานาน สานความสัมพันธ์กันมานาน มีความผูกพันซึ่งกันและกันมากๆ แต่ว่ายิ่งอยู่ก็ยิ่งเหนื่อย แต่ว่ายิ่งเหนื่อยก็ยิ่งผูกพันนึกออกปะ อืม คิงถือไม้เท้านะคะ Hermit แล้วก็ The World ค่ะ หลายท่านอาจจะมาสู่จุดที่ค่อนข้างอิ่มตัวนะคะ บรรยากาศภายในใจรู้สึกเหมือนขี้เกียจต่อสู้ ช่างมันเถอะ มันจะเป็นยังไงก็เป็นไป สุขก็อิ่มตัวแล้ว ทุกข์ก็อิ่มตัวแล้ว อยากจะใช้เวลานี้ในการตกตะกอนความคิดตัวเองมากกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วจากหน้าไพ่ที่ปรากฏนะคะ หวานมองว่าแนวโน้มระหว่างคุณกับเขา กับคนคนนี้หวานมองว่าหลายท่านอาจจะยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยด้วยซ้ำ หรือถ้าคุยกันก็อาจจะยังไม่ได้เป็นบรรยากาศที่ดีมากนักเนาะ ในช่วงเดือนนี้ก็ยังเหมือนเป็นความสัมพันธ์วนๆเวียนๆอยู่นะคะ อาจจะ ผลุบผลุบโผล่โผล่ในชีวิตของกันและกัน แต่อาจจะยังไม่ได้มาดองกันสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแล้วพลังงานที่จะเข้าหาคุณอาจจะไม่ใช่คนนี้ก็ได้ อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะคะ ที่จะเข้ามาในช่วงนี้เนาะ อ่ะขอคำแนะนำแล้วกันค่ะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรบ้าง ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ที่บ่งบอกให้ระมัดระวังสัญญาณเตือนนะ สัญญาณเตือนในที่นี้ก็ให้มันเตือนจริงๆนะคะ ไม่ใช่เป็นสัญญาณที่เราเตือนตัวเองตลอดเวลาแล้วกลายเป็นจิตตกเนาะ บางทีการที่เรากลัวความผิดหวัง กลัวความผิดพลาดซะจนเรามีแต่สัญญาณเตือนตลอดเวลา เราจะไม่เป็นสุขเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องมีความพอดีเนาะ แรงดึงดูดค่ะ มันยังมีแรงดึงดูดระหว่างคุณกับเขาอยู่นะ ซึ่งคุณเป็นคนน่ารักนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ความน่ารักของคุณให้คุ้มค่าหน่อยนะ Wedding นะคะ หลายท่านที่มองหาความสัมพันธ์ที่จริงจังการแต่งงานสร้างครอบครัว คุณมีโอกาสได้เจอค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณทุกข์หมองเศร้าอยู่ในตอนนี้ คุณต้องปล่อยวางมาได้แล้วเนาะ คุณต้องมั่นใจว่าคุณจะมีเส้นทางชีวิตที่ดี ความรักที่ดีนะคะต่อให้ที่ผ่านมามันจะผิดหวังมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็อาจจะยังมีเรื่องดีรอคุณอยู่ก็ได้ ไพ่ขึ้นมาว่าคุณเป็นคนน่ารักนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสมควรที่จะได้รับความรักที่ดี การแต่งงานกับคนที่ดี คนที่มีแรงปรารถนาซึ่งกันและกัน Past life relationship นะคะ คุณกับเขาเคยพบเคยเจอเคยรู้จักกันมาก่อน คือการพบการเจอกันในที่นี้อาจจะเคยพบเจอกันจริงๆก็ได้ คนเก่าย้อนวนกลับมา คนที่เคยคุยกันแล้วก็กลับมาในช่วงที่ดาวเดินถอยหลังเนี่ยค่ะ ดาวความรักเดินถอยหลัง ดาวประจำตัวของคุณก็เดินถอยหลังอีก คือดาวความรักกับดาวประจำตัวของคุณเป็นดาวดวงเดียวกันนะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวของชาวราศีตุลคือดาวศุกร์ ซึ่งดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวของความรักนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นการเดินถอยหลังบางทีคนเก่าๆของคุณอาจจะย้อนกลับมา ไม่ว่าจะเป็นเก่า อดีตมากๆ หรืออดีตปัจจุบัน หรืออดีตไม่มากนักอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะได้ย้อนวนกลับมา หรือบางทีอาจจะถึงขั้นอดีตชาติที่ย้อนวนกลับมาเลยก็ได้ แต่อันนั้นเราไม่อาจทราบได้นะคะ เพราะว่าเราพิสูจน์ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าในช่วงนี้มีใครสักคนหนึ่งย้อนวนกลับมาในชีวิตก็ลองดูค่ะ บางทีประตูประตูเวลาอาจจะเปิดให้ใครบางคนก้าวเข้ามา ได้สะสาง ได้แก้ไข ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง บางทีถ้า เป็นคู่กันอะอาจจะก้าวข้ามผ่านจุดเนี้ยแล้วไปสู่ประตูวิวาห์ด้วยกันก็ได้นึกออกปะเออแต่ถ้ามันไม่ใช่จริงๆมันอาจจะเป็นการปลดปล็อกซึ่งกันและกันนะเป็นการปลดปล่อยนะคะเพื่อให้คุณได้มีชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้าแล้วไปสู่ประตูวิวาห์ของคุณกับใครสักคนหนึ่งที่รอคุณอยู่ในอนาคตก็ได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าในช่วงนี้มีคนกลับมาไม่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าคนรู้จักหรือคนไม่รู้จักก็แล้วแต่ก็ลองดูค่ะยังไม่ต้องรีบร้อนด่วนตัดสินใจอะไรมากมายค่อยๆดูไปเรื่อยๆก่อนรอให้เขาอยู่คนนี้อยู่ในชีวิตไปก่อนจนถึงดาวเดินหน้าแล้วถ้ายังอยู่ยังอยู่ต่อแสดงว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างพิเศษกว่านั้นแต่ถ้าเขาแบบกลับมาแค่ช่วงที่ดาวเดินถอยหลังแล้วพอดาวเดินหน้าเขาก็หายสาบสูญออกนอกโลกไป ก็ไม่ต้องหวังอะไรมากมายค่ะบางทีอาจจะกลับมาเพราะภารกิจหนึ่งแล้วก็อาจจะต้องย่อยสลายไปตามกาลเวลาก็ได้เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆดูไปก่อนละกันเนาะโอเคค่ะทุกคนเรื่องราวสอบฝั่งกันได้นะเป็นการอ่านทั่วไปนะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะจริงๆการจะดูว่าเราเขามีความเป็นคู่กันไหมมีอะไรเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าแนะนำให้มาดูเป็นชาร์ตพื้นชีวิตนะเอาดวงเราแล้วก็ดวงเขามาเทียบกันนะคะดูว่ามันมีอะไรที่มันเกี่ยวดองกันบ้างไหมระหว่างเรากับเขา ก็จะเป็นการให้คำตอบที่ดีกว่าการเปิดไพ่นะคะการเปิดไพ่แนะนำให้ดูเป็นความรู้สึกสถานการณ์ปัจจุบันอย่างเงี้ยจะดีกว่าแต่ถ้าอยากรู้เบื้องลึกของตัวตนของเราว่าเราเหมาะกับคนแบบไหนเหมาะกับคนยังไงก็มาดูเป็นชาร์ตพื้นชีวิตดีกว่านะคะโอเคค่ะทุกคนเรื่องราวสอบฟังกันได้เป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้นะถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะแล้วก็ไปคลิปหน้านะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย